สวัสดีค่ะ อิมนะคะจากช่อง ImpendChannel ค่ะกลับมาพบกับทุกคนกับขี้อวดจังนี่ <laughs> เสียงหายเออนี่เรามีแท่งปริศนาตรงนี้ทุกคนรู้ไหมว่าน้องคืออะไรเอ่ย แต่เดมแต่เดมแต่เดมคืออะไรเอ่ยตรึบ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 เอ้ยน้องคืออะไรนั้นน้องจะเข้ามาเป็นอุปกรณ์เสริมให้เราในวันนี้นะจ๊ะแต่ว่าก่อนที่จะไปหาน้องนั้นให้น้องไปพักก่อน น้องยังไม่ได้ทำงานเลยเนาะน้องพักแล้วนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันที่ของสิ่งแรกเลยไหมไม่รอช้าเพราะว่าวันนี้ของกระจุกกระจิกเราเยอะมากบางอันก็เก็บไปแล้วส่วนใหญ่แหละเก็บไปแล้วเพราะว่าต้องเช็คของนะเพราะว่ากลัวมันเกิดแบบอุบิเหตุระหว่างทางแบบน้องแต่งหักตรงไหนอะไรยังไงจะได้แจ้งเอ่อทางต้นทางถูกนะคะแต่ว่าก็น้องก็ปลอดภัยทุกคนนะคะก็จะมีบางอันที่ยังไม่ได้แกะอ่ะมาเริ่มที่อันนี้เลยดีกว่า อันนี้ได้มา นานรู้สึกว่าได้มาก่อนก่อนใครในเนี้ยนะ เป็นการไป ร่วมกิจกรรมมาเออใน Twtter อะไรเงี้ยพวก retweet อะไรเงี้ยทุกคนก็คือสุ่มสุ่มสุ่มรีนั่นแหละทุกคนเหมือนที่เราเหมือนที่เราเล่นกับทุกคนนั่นแหละนะก็ไปสุ่มสุ่มไว้สุ่มไว้หลายที่มากมันต้องมีสักที่แหละที่ฉันได้นะคะแล้วก็ได้สิ่งนี้มานั่นเองนี่ นี่น้องเป็นเอ่อเข็มกลัด MewGulf นะจ๊ะน่ารักน่ารักมากน่ารักแบบ เฮ้ยน้องแบบนุกนิบอะทุกคนอันนี้ได้มาจากพี่เรือนะจ๊ะแล้วก็มี โปสการ์ดอันนี้มาไอ้รูปสวยนะ ผมเชื่อเรื่องพรหมลิขิตนะผมอยากให้น้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีผมบอกทุกที่ว่าพี่เป็นคนใส่ใจอ่ะ <laughs> ผมจะตกหลุมรักคนที่ผมอยากจีบทุกๆวันอ๋อขอบคุณที่เราได้มาเจอกันนะพี่รักน้องนะผมก็รักพี่นะครับ ความสัมพันธ์MewGulfอะเธอ มันดีมันดีมากๆดีมากๆดีแบบดีจนเรา จนเราคิดแบบว่า ถ้ามันเป็น ความรักในแบบฉบับพี่น้องจริงๆก็คงเป็นพี่น้องที่แบบเป็นรักบริสุทธิ์เลยแหละเออเนาะมีแต่สิ่งดีๆมอบให้กันแต่ว่า มันไม่เหมือนพี่น้องเนี่ยสิเออประเด็นนะมากันที่อันที่สองนะจ๊ะอันนี้ก็คือไปร่วมกิจกรรมมาเหมือนกันนั่นแหละได้มาจากคุณแคทนั่นเองทุกคนน้องก็คือนี่ น่ารักไหม น้องเป็น standee ไม่จิ๋วนะแล้วแบบกลางๆน่ารักเป็นแบบ กับผึ้งน้อยทุกคนจะเห็นไหมเนี่ยฉันสุดมือแล้วนะนี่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  อ่าเป็นแบบ ผึ้งน้อยน้องกราฟน่ารักมากขอบคุณคุณแคทค่ะ <laughs> ผ่านไปแล้วก็ อันนี้อันนี้ก็ได้มาอีกเหมือนกัน <laughs> ของของได้เต็มไปหมดเลยของฟรีทั้งนั้นเลย <laughs> อ่ะชอบชอบแหละใครไม่ชอบบ้างอันนี้ได้มาตอนวันเกิดนะจ๊ะก็มีแบบน้องๆผู้น่ารักส่งมาให้นะคะ ก็จะมีเป็น เหล่ารูปMewGulfทั้งหลายแหล่ ปรึบปรึบ ปรึบปรึบปรึบ ปรึบประมาณนี้ ประมาณนี้ น่ารัก นี่ ยายแบบ ยาย ฮันนี่บันนี่ เนิร์ดอะ nerd hot หรือเปล่า nerd hot <laughs> นี่ แล้วก็ รูปนี้รูปนี้เหมือนแฟนกันเลยเอาเขาเป็นแฟนกันจริงๆนี่นาแล้วก็มีอันนี้อัน เป็นโปสการ์ด fan art นะจ๊ะ แล้วก็มีนี่ พวงกุญแจด้วย มีพวงกุญแจสเปซแมนตะแดมตะแดม แล้วก็ยังมีโหเยอะมาก แล้วก็มีอันนี้ด้วยนี่เป็นน้องทานตะวันสีชมพูนะจ๊ะน่ารัก ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมแล้วก็มาที่อย่างต่อไปเอ้ยแกะอันไหนก่อนดีอ่ะอันนี้แกะไปแล้ว แกะอันนี้ก่อนไหมเอาเอาพวกเอาเอาประเภทของฟรีให้จบก่อน <laughs> อ่ะ เอาคัตเตอร์ดีกว่าอ่ะอันนี้ก็ได้มาอีกเหมือนกันมีมีทั้งทั้งได้จากกิจกรรมด้วยแล้วก็ได้จากการซื้อด้วยนะจ๊ะอันนี้เป็นของคนของคณาวุฒินะจ๊ะที่อยู่ที่อยู่อะไรไปหมดแล้ว นะ เดี๋ยวเรามาแกะกันว่าข้างในคืออะไรนี่ ถ้าเกิดใครพีมาก็น่าจะเดาออกว่าถ้าเป็นช่วงนี้เขาจะส่งอะไรมาเออ อะไรหน้าอะไรหน้า อ่าอันนี้อันนี้ก็คือแกะพร้อมกันเลยนะ ตะแดม ตะแดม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  อันนี้ก็จะเป็นนี่อ่าไม่เห็นด้วยนี่ ไม่ไม่ไม่อันนี้เป็นถุงน้องกัฟถุงอีฟโรเช่น้องกัฟนะคะ ได้มาจากกิจกรรมการเล่นเกมเล่นเกมกระหน่ำ summer sale มากชันแล้วก็คือได้มา เป็นถุงอีฟโรเช่ของน้องกัฟนะคะแล้วก็มี มี something อยู่ข้างในด้วย มีอุ้ยอันนี้น่ารักจังเลยอ่ะอันนี้น่ารัก เป็นติ๊กเกอร์น้องกัฟอ่ะทุกคน น่ารักน่ารักมาก นุบนิบอ่ะ แล้วก็มีอ๋อ พวงกุญแจคณาวุฒิเป็นแบบน้องกัฟใส่ฟิลเตอร์ใน ไอ จี อ่ะฟิลเตอร์ทันตะวันอ่ะเฮ้ยน่ารัก น่ารักมากขอบคุณครับ ของฟรีเต็มเลย ก็ยังสามารถรับได้อีกนะคะของฟรี <laughs> อ่ะ ทีนี้เรามากันที่น้องคนนี้ดีกว่าอ่าทุกคนนึกออกหรือยังว่า น้องข้างในจะเป็นอะไร ตะแดมตะแดม <laughs> ตะแดมตะแดม โอ้ยน่ารักจังเลยเฮ้ย น่ารักมาก เหล่านี้ก็คือ น้องจิ๋วนั่นเองทุกคนน้องจิ๋วน้องจิ๋วเรามาเก็บกันดีกว่า ตึ๊บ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 โอ้ยฉันมีความสุขจังเลย <laughs> นี่อันแรกน่ารักมากโอ้ตายแล้วเป็นแบบเป็นน้องกัฟ น้องกัฟในเวอร์ชั่น เอ๊เวอร์ชันจับผีเสื้อนั่นเองน่าจะได้ inspire มาจากตอน The Body Shop แน่เลย ใช่ไหม แล้วก็ เอส อ่า <laughs> น่ารักว่ะ รูปเซตเนี้ยของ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 กงกัฟมันน่ารักมากเลยนี่นี่นี่ นี่เป็นแบบเป็นพี่วูด พี่วูดนิดนึงแหละ ตอนไปอะไรนะไปทะเลกับพี่พี่แฟนคลับใช่ไหม ลายต่อไป <laughs> ลายต่อไป <laughs> อ๋อ โอ้ยโอ้ยมีอาซาด้วยเหรอเพิ่งเห็น <laughs> น้องคือเล็กมาก นี่ ทุกคนจะเห็นไหมเนี่ย นี่อันนี้ก็น่าจะเป็นตอน ดี แท็ก น่ารัก น่ารักไปหมดเลย แล้วก็อันนี้คือแบบ ใจละลายอันนี้คือใจละลายมาก ใจละลายแบบ แต่แล้ว นี่ น้องกราฟในชุดแมวเหมียวน้อยน่ารักเอาแต่แล้ว น่ารักมากอ่ะขอเบิกตัวน้องแท่นเมื่อตะกี้นะคะนี่น้องก็คือจะต้องมีการส่วนร่วมในการมาวางนั่นเองทุกคนไม่มีอะไรหรอกแค่จะเอามาวางเฉยๆอุ้ย หรือว่าเราจะใช้ทางนี้ดีนะ เอ้ยวางตรงนี้ดีกว่ามันจะได้มีพื้นหลังด้วย ดีไหม ทุกคนว่าดีไหม เอ้ยต้องวางตรงนี้จะได้เห็นเป็นพื้นขาว อย่างนี้ดีไหมเอออย่างนี้ดีกว่าอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอเอาวงออกก่อน อันนี้ก็คือเป็น ชาลาบงนั่นเองทุกคนเป็นชาลาบงรุ่นแรก ของคุณลุง เอส เจ นะคะคุณลุงซูเปอร์จูเนียร์ ซูเปอร์จูเนียร์เฮ้ย <laughs> ไม่ใช่แล้ว <laughs> ลุงไปพักก่อนเดี๋ยวเราจะให้น้องยืนตรงนี้ ดีไหมทุกคนว่าดีเปล่า เผื่อทุกคนแบบจะได้เห็นน้องชัดๆนี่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  นี่ นี่น่ารักเป็นแบบสีกุมารหาญกล้า <laughs> อ่ะ ผ่านไปหนึ่งเจ้านะคะ โอเค เรามาต่อกันที่อันนี้ แล้วว่าทุกคนน่าจะเดาได้ถูกแล้วแหละว่ามันคืออะไรนะจ๊ะ มาเริ่มกันที่ เหมือนจะมี เดี๋ยวเดี๋ยวขอเทออกมาก่อน โอ้ เยอะมาก เยอะมาก อันนี้ก็จะมีเป็นโปสการ์ด Spaceman น่ารัก มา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 เหล่านี้ก็คือน้องจิ๋วอ่อนเขาเรียกเป็นอะไรนะ เป็นองค์เทพใช่ไหมอันนี้เป็นองค์เทพนะจ๊ะนี่เต็มไปหมดเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูการ์ดก่อน อ่า มีการ์ดมาด้วย ชอปเปอร์อาซา <laughs> ชอปเปอร์ เอ้ย อาซาก็คือไปกินหูชอปเปอร์แล้วลูก <laughs> น่ารัก นี่เป็น MewGulf แบบน้องกระต่าย น้องกระต่ายกับพี่กระต่าย <laughs> อันนี้คือแคนดี้ ก็คือไปไปดึงแก้มเขาทำไม เซตเนี้ยพี่มิวหรือกัฟไม่รู้ว่าเรางง <laughs> เราแยกไม่ออกเราเพราะเราจำไม่ได้ว่าอันไหนคือมิวหรืออันไหนคือกัฟแล้ว <laughs> ฉันจำ character เขาไม่ได้ไม่รู้ว่าคนไหนร้องหรือคนไหนเล่นกีตาร์ <laughs> ขอโทษด้วย แล้วก็โอ้ยยายตุ้มหูกับอาซาอ๋อน้องปลาหมึก แล้วก็กับตันมิว อันนี้เป็นอะไร มันเป็นพี่มิวร้องเพลง อันนี้ก็ร้องเพลง ตุ้มมุร้องเพลงตุ้มมุ <laughs> อันนี้เป็นคุ้มกระต่ายเต้นเต้นอ่ะ เห็นจากการแล้วก็น่าจะพอเดาได้ว่ามีทั้งหมดครบทุกลาย <laughs> ครบทุกลายทุกทั้งคอลเลกชันที่เขาออกมานะจ๊ะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลย หยิบตัวไหนได้ก็ตัวนั้นแหละทุกคน นี่ตึ๊บตึ๊บตึ๊บอันนี้นั่นแหละ อย่างที่บอกก็คือเราแยกไม่ออกว่าคนไหนร้องเพลงแล้วนะ คนไหนเล่นกีตาร์แล้วนะ อันนี้ตัวแรก ตัวแรกของเราในการแกะก็จะเป็นอันนี้ อ่า น่ารัก ตึ๊บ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  อ่ะต่อเนื่องกันเลย อันนี้เป็นตอนถ่ายแบบกุชชี่ใช่ไหมทุกคน น่ารัก ฉันแบบกล้ามจะขึ้นแล้วเนี่ย เกร็งทั้งหลังเกร็งทั้งขาเนี่ย เฮ้ย อันนี้น่ารักจังเลย เป็นแบบ เป็นไดคันหูกระต่ายขึ้นมาเนี่ย น่ารัก มาตัวต่อไป <laughs> ตัวต่อไปเป็นอะไรจ้าพี่ นี่ เป็นน้องมิวตุ้มมุอีกแหละ จริงๆก็ตุ้มมุทุกคนน่ะ <laughs> น่ารัก ตรึมตรึมตรึมตึมตึม นี่ก็คือกำลังดู Spaceman ไปด้วยนะจ๊ะ ได้บรรยากาศสุดๆ นี่ เป็นกัปตันมิวมิว นี่นี่นี่กัปตันมิวมิว I'm a spaceman falling energy อ่า <laughs> เสียงสูง เสียงสูงอีกแล้ว น่ารัก เป็นแบบ พี่กราฟกับน้องอาซา น่ารัก น่ารักจังเลยอ่ะ โอ้ย มันเยอะนะเนี่ย คือแบบอันนี้สิบตัวได้ไหม สอง สี่ หก แปด สิบ อันเก่าอีกแบบสิบกว่าตัว ทุกคนคิดว่าฉันควรซื้อตู้ไหม <laughs> ควรซื้อตู้ได้หรือยัง อันนี้เป็น อ่า คุณปลาหมึก คุณปลาหมึก คุณปลาหมึกน่ารัก มีความแบบ <laughs> น่ากวนๆของยายน้อง น่ารัก น่ารักหมดเลย น่ารักทั้งหมด แล้วก็ปิดท้ายด้วย ตึ๊บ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  ปิดท้ายด้วยอันนี้ น่ารัก อันนี้เป็นคู่นะจ๊ะ MewGulf แบบ โอ้ยน่ารัก อันนี้ตอนแคนดี้ อันนี้เป็นตอนรับปริญญาน้อง น่าจะมีแบบเซตทันตะวันบ้าง น่ารัก น่ารัก น่ารักไหมน่ารักเนาะ ไม่น่ารักได้ไง มาเดี๋ยวเราจะมาเรียงน้อง เปิดยังไงล่ะ <laughs> เปิดจะอยู่อย่างนี้อยู่อย่างนี้ เดี๋ยวเรามาเรียงน้องให้ดูกันดีกว่า ว่าน้องแบบอลังการงานสร้างขนาดไหน แต่เดมแต่เดม มือซ้ายเรานี่แบบ มันไม่ได้จริงๆอะมือซ้าย <laughs> มือซ้ายมัน บอแม่นแนว อ่าได้แล้วทุกคน นี่ แต่เดมแต่เดม แต่เดมแต่เดมแต่เดมเอ้ย เดี๋ยวเราจะเพิ่ม อีกสี่สี่ตัวเมื่อกี้ไปด้วย แล้วทุกคนคือมันเยอะมาก อ้าว พอไหมนี่ พอไหมนี่ โอ้โห โอ้โห เกือบตก อีกนิดเดียวน้องตกทุกคน อ่ะ พอไหม หนึ่งสองโอ้ โห เต็มเลย ดึบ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  ความบุบวับความแพรวพราวนี่นั้นเออ นี่ เต็มไปหมด เต็มไปหมดเลยจริงๆนะคะ <laughs> ทุกคนและนี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้นะจ๊ะ เดี๋ยว <laughs> ขอวางน้องเบาๆเดี๋ยวน้องหล่น ถ้าหล่นแล้วพังขึ้นมานี่ จบเลยนะ จบเลยนะ อ่า โอเค ทั้งหมดก็มีเท่านี้เลยจ้ะทุกคนของเล่นกระจุกกระจิกเต็มไปหมดแล้วนะคะจริงๆก็ เคยเคยเคยคิดเอาไว้ว่าเออจะไม่ซื้ออะไรแบบกระจุกกระจิกอย่างนี้อีกแล้วนะ เพราะว่ามันรู้สึกว่าค่อนข้างเปลืองตังค์เออ แต่ว่าพอเห็นแล้วแบบทุกคน ทุกคนดูน้องดิ ทุกคนแบบ ทุกคนทนได้เหรอ ทุกคนทนน้องได้เหรอ น้องน่ารักแบบเนี้ย ทนได้เหรอ มันทนไม่ได้ไงทุกคน เพราะน้องน่ารักมาก เราก็เลยต้องแบบ เฮ้ย เราต้องเอาน้องมารับเลี้ยงดูไว้ที่บ้านนะคะ ชงนมให้น้องอะไรอย่างนี้ เราก็เลย อ่ะอ่ะอ่ะ ให้น้อง standee นะคะ เป็นข้อยกเว้นของตัวเองแล้วกันเนาะว่า เออ ถ้ามีผู้ใด เออผลิตโปรเจกต์หรือว่าผลิต candy ออกมา เอ้ย candy ผลิต standee ออกมาแล้วเราแบบ เอ้ย ถ้ามันน่ารักถูกใจจริงๆก็จะอุดหนุน เออ อะไรประมาณนี้ก็จะแบบจะรับน้องมาเลี้ยงไว้ที่บ้านนะคะ ก็เนี่ยแหละ เต็มไปหมดแล้วก็มีของเก่า คุณคิดว่าเราควรซื้อตู้ไหม <laughs> คือคิดว่าถ้าเยอะขนาดนี้น่าจะต้องซื้อตู้แล้วแหละ ตอนแรกอะไม่ชอบวางอะไรในตู้เลยอะเออ เข้าใจว่ามันแบบ มันดูโอเคมันทำความสะอาดง่ายมันเก็บรักษาง่าย แต่ว่ามันในในความรู้สึกตัวเองนะ มันรู้สึกว่า ทำไมมันเหมือนแบบ เราเข้าถึงน้องยากจังเอออะไรประมาณเนี้ย ถ้าเกิดว่าเราตั้ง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 ไว้อย่างเงี้ยตั้งไว้ข้างนอกใช่ไหมเรียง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 เอาไว้มันก็แบบ เอออยากชื่นชมน้องวันไหนก็หยิบขึ้นมาเลยไม่ต้องมาแบบ ไปเปิดต้งเปิดตู้แล้วก็หยิบน้องออกมาอะไรเงี้ยมันดูแบบมันคนละ feel กันแต่ว่าคิดดูแล้วน่าจะต้อง น่าจะต้องซื้อตู้เล็กๆไว้สักหนึ่งนะคะ อาจจะสองสามสี่ห้า <laughs> ในอนาคตหรือเปล่า เพื่อที่จะปกป้องน้องเขานะคะเพราะให้เรามานั่งเช็ดทุกวันอะไรอย่างเงี้ยคงไม่ไหวจริงๆนะคะนะยังไงก็ เดี๋ยวจะไปตามหาซื้อตู้มาใส่น้องละกันใครมีพิกัดแนะนำตู้แนะนำกันมาได้นะจ๊ะเดี๋ยวจะไปตามนะคะ เพราะว่าน้องคงอยู่ข้างนอกไม่ได้อีกแล้วนะ ยังไงก็ต้องขอบคุณเออเรา ผู้น่ารักทั้งหลายนะคะ ที่แบบจัดกิจกรรมแจกของแจกของอะไรเงี้ยเราก็ได้เป็นแบบเป็นเป็นผู้ให้บ้างเป็นผู้รับบ้างเนาะสลับสลับกันไปนะคะยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่ติดตามดูคลิป React อ่ะอย่ากินไป <laughs> วันนี้เป็นคลิปขี้อวดแล้วขอบคุณทุกคนด้วยที่ติดตามดูคลิปที่เรามานั่งแบบแกะนู่นแกะนี่อวดนั่นอวดนี่นะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆยังไงก็เออหวังว่าจะทำให้ทุกคนได้แบบ ได้สนุกสนานตื่นเต้นไปกับเรานะคะ เวลาแกะของอะไรเงี้ยได้รับชมความน่ารักของน้องๆทั้งหลายนะคะ ไปกับเราไปพร้อมๆกันนะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆแล้วก็ยังไงก็ฝากติดตามดู React อื่นๆในช่องได้นะคะ แล้วก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เวลามีคลิปใหม่มาอัพเนี่ยจะได้มานั่งดูพร้อมๆกันนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน